สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวที่จอดรถ 2 ช่องจอดนะครับ สำหรับงบประมาณที่ใช้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับ ว่าจะหมดเท่าไหร่ นะครับ เนื่องจากว่าทำเองในช่วงปิดเทอมนะครับ ก็ได้เลือกทำเลเอาไว้แล้วนะครับ เป็นบริเวณ ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ยังมีพื้นที่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ 10 ตารางเมตรนะครับพอที่จะทำช่องจอดรถได้ หลังจากนั้นก็ต่อเติมนะครับ เป็นเสาเหล็กคู่หน้านะครับ โดยใช้ความสูงของคู่หน้านั้นนะครับ 3 เมตร 20 คู่หลังนะครับนะความสูง 2 เมตร 80 นะครับ ในช่วงปิดเทอมนี้นะครับ ก็มีระยะเวลาอยู่ประมาณ 10 วันนะครับ ก็มาเริ่มทำโครงสร้างกันนะครับ เหนื่อยก็พักนะครับ หายเหนื่อยก็ทำต่อ สำหรับเหล็กที่จะมาทำจันทัน ก็หมดเหล็ก กล่องกันวาไนท์นะครับ ขนาด 3 นิ้วคูณ 1.5 นิ้ว ใช้ไปประมาณ 11 เส้นนะครับ และก็ มีแปนะครับ ใช้เหล็กกล่องกันวาไนท์เหมือนกันนะครับ ขนาด2 คูณ 1 นิ้วนะครับ แล้วก็มีเหล็กที่เหลืออยู่ที่บ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มาผสมเติมเต็มใส่กัน สำหรับเสานะครับ ผมใช้ขนาดของ ความหนานะครับ 1.8 มิลนะครับ ส่วนจันทันและก็แปนะครับ ใช้เหล็ก ที่มีความหนา 1.5 มิล นะครับ ทุกๆเส้นเลย พื้นที่ที่ผมทำนะครับ ขนาด 7 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับ หน้ากว้างนี่ 7 เมตรนะครับ หลังลึกไป 6 เมตร ในส่วนของโครงสร้างกับแปนะครับ ก็ได้ต่อเหล็กเพิ่มนะครับ อีก 1 เมตร เพื่อให้ได้ยาว 7 เมตรนะครับ แผ่นเมทัลชีตนะครับ ใช้อยู่ทั้งหมด 10 แผ่นนะครับ สั่งความยาว 6.1 เมตรนะครับ หรือ 6 เมตร 10 เซนนั่นเองนะครับนะเพื่อให้ ได้ยาวกว่าตัว โครงสร้างนิดนึงนะครับ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โรงจอดรถพื้นที่ใช้สอยด้านในนะครับ 5.5 เมตร นะครับ ก็งบประมาณที่ใช้ไปทั้งสิ้นนะครับ ก็อยู่ราวๆ 25,000 บาท ไม่รวมค่าช่างนะครับ เพราะว่าทำเอง ถ้าเราจ้างช่างก็จะใช้งบประมาณเพิ่มเติมอีกประมาณ 11,000 12,000 นะครับ ถึง 15,000 นะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ